ทายาทหมายเลขหนึ่ง เมื่อจารึกกับสีน้ำโดนซ้อนแผนตลบหลัง แชร์คลิปเสียงกลางงานครบรอบ ห้าสิบแปด ปีของสยามรพี โดยความร่วมมือของคนในตระกูลรพีธาดา ซึ่งมหาสมุทรหลานรัก ก็พาป้าใหญ่เข้ามาในงาน เพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ถึงความร้ายกาจของสีน้ำกับจารึก และหวังจะเอาคนผิดทั้งสองคนนี้ไปรับโทษในคุกให้ได้ ย้อนเหตุการณ์กลับไปในวันที่ป้าใหญ่ยังนอนอยู่ในโรงพยาบาล คุณหมอเข้ามาตรวจป้าใหญ่ที่ฟื้นขึ้นมา และแจ้งว่าอาการโดยรวมของป้าใหญ่ดีขึ้น อีกสองสามวันน่าจะพูดคุยได้ เมื่อคุณหมอเดินออกจากห้องไป ทุกคนที่อยู่ในห้องกับป้าใหญ่ ก็ต่างมาปรึกษาหารือกัน ถึงเรื่องการหาหลักฐานเอาผิดสีน้ำกับจารึก วีรินกับทะเลได้บอกเรื่องที่มีลูกน้องของจารึก ได้ให้การเป็นพยาน ยอมรับสารภาพว่า การตายของนาทีกับชน เป็นฝีมือของจารึก พศินจึงออกความเห็นว่า ไอ้จารึกมันไม่ยอมเข้าคุกง่ายๆหรอก ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะบอกว่าไอ้หลักฐานพวกเนี้ย มันเป็นหลักฐานเท็จ มันก็จะทำให้หลุดคดีได้ ทุกคนพยายามจะหาวิธีช่วยป้าใหญ่ให้บอกความจริง และต่างแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่ วีรินที่เห็นทุกคนต่างโกรธแค้น และเป็นกังวลใจอยู่ จึงบอกกับทุกคนไปว่า เราต้องใจเย็นๆก่อน เพราะถ้าเราเกิดทำพลาดเนี่ย เราอาจจะเสียสยามรพี ป้าใหญ่ที่เริ่มพูดได้บ้างแล้ว จึงบอกกับทุกคนไปว่า งั้นก็ต้องทำให้เขาเห็นว่า เรามีหลักฐานสำคัญที่จะเอาผิดพวกเขาได้ แบบดิ้นไม่หลุด วีรินที่สงสัยจึงย้อนถามไปว่า คุณใหญ่มีแผนใช่ไหมคะ ใหญ่ยิ้มอย่างมีเลสไนย และมีแผนเปิดโปงสีน้ำกับจารึกไว้อยู่ในใจอยู่แล้ว เมื่อป้าใหญ่ได้เข้ามาเปิดโปงความชั่วสีน้ำกับจารึกแล้ว อานนท์จึงนำเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้ามาในงาน หวังจะจับตัวจารึกกับสีน้ำให้ได้ แต่แล้วจู่ๆก็เกิดไฟดับขึ้นในฮอลล์ เป็นเหตุให้เกิดการโอลหม่านชุลมุนวุ่นวายกันยกใหญ่ ทุกคนในงานต่างพากันแตกตื่นตกใจ วิ่งหนีกันอย่างอุตลุด อานนท์ที่เป็นตำรวจก็ดันถูกพวกนักข่าวกลุ่มหนึ่งที่พยายามจะหนีก็ขวางทางเอาไว้ เดินชนกันเสียหลักเกือบจะเซล้ม สีน้ำจึงใช้โอกาสนี้หนีออกจากฮอลล์ทันที ส่วนจารึกก็ยังเลิกลักทำอะไรไม่ถูก และพยายามสั่งให้ลูกน้องรีบไปปล่อยตัวเดินทัพที่ถูกขังไว้ในห้องออกมาซะ มหาสมุทรกับทะเลที่รู้ทันว่าสีน้ำต้องใช้จังหวะนี้หนีเอาตัวรอดแน่นอน มหาสมุทรจึงหันไปบอกกับเล็กว่าเดี๋ยวเขาจะออกไปกับทะเลเพื่อจะไปตามหาสีน้ำเอง โดยพระสินก็ตามออกไปด้วย สีน้ำวิ่งหนีออกมาจากประตูหลังของฮอลล์ ทะเลมหาสมุทรและพระสินต่างพากันออกมาตามหาสีน้ำแถวครัวจัดเลี้ยง แต่กลับไม่พบ ซึ่งในตอนนั้นอานนท์ที่เป็นตำรวจก็มาเจอพวกของทะเลเข้าพอดี จึงรู้ว่ายังไม่เจอตัวสีน้ำ อานนท์จึงวอสั่งขอกำลังสนับสนุน ปิดทางเข้าออกล็อบบี้ทันที แต่สุดท้ายสีน้ำก็หนีรอดออกไปได้ มีเพียงจารึกที่ถูกนำตัวมาสอบปากคำยังสถานีตำรวจ อานนท์ได้แจ้งข้อกล่าวหากับจารึกไปว่า ทางเรามีพยานให้การยอมรับสารภาพว่าเหตุการณ์เครื่องบินตกของคุณนทีและชลธารที่สุราษฎร์เป็นฝีมือของคุณที่เป็นผู้บงการทั้งหมด คุณจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาใช่ไหมครับ จารึกที่ได้ฟังก็ยังตีหน้าตาย ไม่สะทกสะท้าน สำนึกผิดเลยสักนิด แถมยังกวนประสาทสวนกลับตำรวจไปว่า ก็คนไม่ได้ทำอะไร จะไปรับได้ยังไงอ่ะ อานนท์จึงพยายามเกลี้ยกล่อมให้จารึกยอมรับผิด บอกไปว่าถึงคุณจะไม่รับสารภาพ ยังไงคุณก็ไม่ได้ประกันตัว เพราะทางเรามีพยานและหลักฐานแน่นหนา จารึกที่มั่นใจมาก จึงกวนประสาทตอบกลับไปว่า เหรอ สักพัก ท่านรองก็โทรเข้ามาหาอานนท์ พร้อมกับบอกว่า คุณต้องปล่อยตัวคุณจารึกไปก่อน เพราะเขาไม่ได้ผิด หลักฐานมันยังไม่เพียงพอ คุณจะจับเขาไม่ได้ ทำเอาอานนท์รู้สึกเซ็งขึ้นมา ที่จารึกกำลังใช้เส้นสาย เพื่อทำให้ตัวเองรอดพ้นจากความผิดจนได้ จารึกที่มั่นใจว่าตัวเองต้องรอด ก็ยิ้มเยาะออกมาด้วยความสะใจ คิดว่าตำรวจอย่างมึงทำอะไรคนอย่างกูไม่ได้หรอก นั่นจึงทำให้จารึกได้ถูกปล่อยตัวออกมา ส่วนเดินทัพเมื่อรู้ว่าสีน้ำหนีหายไป ก็รู้สึกเป็นห่วงภรรยาสุดที่รักมาก จังหวะนั้นเอง สีน้ำก็โทรหาเดินทัพให้ออกมาเจอเธอที่ร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในห้าง เดินทัพจึงแอบไปเจอกับสีน้ำแถวห้องแต่งตัวในร้านเสื้อผ้า โดยสีน้ำได้เปลี่ยนชุดใหม่ออกมาหาเดินทัพทันที เธอแสร้งทำการละคร วิ่งเข้าไปกอดเดินทัพ ลวงให้เขาสงสารและเห็นใจเธอ ที่กลายเป็นฆาตกรหลบหนี สีน้ำจึงทำออดอ้อน ขอให้เดินทัพพาเธอหนีออกไปให้ได้ แต่จริงๆแล้วเดินทัพไม่อยากให้น้ำหนีความผิดอีกต่อไปแล้ว จึงบอกให้น้ำมอบตัว แต่น้ำกลับเอาเรื่องลูกมาอ้าง เพื่อให้เดินทัพยอมใจอ่อนช่วยเธอ โดยทำทีขอเวลาทำใจ และใช้เวลาอยู่กับเดินทัพไปสักพัก และจะยอมไปมอบตัวเอง แต่ลึกๆแล้ว สีน้ำไม่ได้ต้องการทำแบบนั้น เธอหลอกล่อให้เดินทัพเชื่อใจ และใช้เขาเป็นเครื่องมือนำพาเธอให้รอดพ้นจากการจับกุมของตำรวจ ซึ่งก่อนหน้านี้ป้าใหญ่ก็รู้ทันความร้ายกาจของสีน้ำ จึงมีแผนรับมือเอาไว้หมดแล้ว เพราะป้าใหญ่รู้ดีว่าจารึกต้องหลุดคดีแน่ และสีน้ำต้องไปพึ่งเดินทัพ ป้าใหญ่จึงคิดแผนแฉว่าลูกในท้องของสีน้ำอาจจะไม่ใช่ลูกของเดินทัพ เดินทัพที่รักสีน้ำด้วยความจริงใจ ก็รู้สึกผิดหวังและเสียใจเป็นอย่างมาก ที่หลงไว้ใจและเชื่อใจเธอ ที่ผ่านมาสีน้ำหลอกใช้เขาเป็นเครื่องมือมาโดยตลอด เพื่อต้องการทำลายสยามรพี เขาจึงขอทำในสิ่งที่ถูกต้องบ้าง และจะไม่ช่วยสีน้ำหนีคดีอีกต่อไป ส่วนจารึกที่คิดว่าตัวเองหนีรอดจากคดีต่างๆได้แล้ว แต่ก็หนีไม่พ้นความผิดอยู่ดี เมื่อเดินทัพที่เป็นคนดี ก็นำหลักฐานที่พ่อได้ทำลายสยามรพี มามอบให้กับตำรวจ ทำให้ตำรวจได้หลักฐานมัดตัวจารึกให้ดิ้นไม่หลุดอีกต่อไป แม้จารึกจะมีพรรคพวกเส้นสายใหญ่มากแค่ไหน แต่ก็หนีไม่พ้นความผิดที่เขาก่อเอาไว้อยู่ดี เมื่อสีน้ำที่รู้ว่าจารึกไม่อยากได้เธอเป็นลูกสะใภ้ อยากได้แค่หลานเท่านั้น จึงทำให้สีน้ำแค้นใจจารึกเป็นอย่างมากที่กล้าหักหลังเธอ ในเมื่อเธอจะต้องเสียทุกอย่างไปอยู่แล้ว เธอจึงขอเอาคืนจารึกให้สาสม สีน้ำกับจารึกยังไม่ยอมให้ตำรวจจับคุมตัวไปได้ง่ายๆ เมื่อไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ จารึกจึงต้องคิดแผนชั่วบางอย่าง โดยใช้สีน้ำเป็นตัวประกัน เพื่อทำให้เขารอดพ้นจากการถูกจับ ระหว่างที่จารึกใช้สีน้ำเป็นเหยื่อล่อให้เขาหาทางหนี จนเป็นเหตุให้เธอแท้งลูกที่อยู่ในท้อง แม้เดินทัพจะเป็นฝ่ายเกลี้ยกล่อมให้จารึกยอมมอบตัวกับตำรวจ เพื่อเข้าไปชดใช้กรรมในคุก แต่จารึกกลับไม่ยอม และพยายามจะหนีการจับกุมของตำรวจ ทำให้จารึกถูกตำรวจวิสามัญจนเสียชีวิต สุดท้ายสีน้ำก็หนีความผิดนี้ไปไม่พ้น ถูกตำรวจจับกุมตัวได้ในที่สุด สีน้ำที่เสียทุกอย่างไป ก็กลายเป็นบ้า มีชีวิตเหมือนตายทั้งเป็น ส่วนอันดามันก็บำบัดรักษาจนอาการกลับมาหายเป็นปกติ หลังจากเหตุการณ์เลวร้ายทุกอย่างผ่านพ้นไป ป้าใหญ่ก็ประกาศลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ พร้อมกับแต่งตั้งให้ทะเลเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของสยามรพี โดยมีมหาสมุทรเป็นผู้ช่วยของทะเล ในการบริหารสยามรพีต่อไป ทะเลได้ลงเอยเป็นแฟนกับปานชีวา ทะเลกลายเป็นทายาทหมายเลขหนึ่งคนใหม่ของสยามรพี ที่ทุกคนต่างยอมรับ และเห็นชอบให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี เพื่อให้ช่วยกันดูแลบริหารสยามรพี ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป จบบริบูรณ์ หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ